จีลังเม โป้ง
อ่าเดี๋ยวเราจะมาสอนการใช้ค้อน การใช้ค้อนเนี่ย ไม่ใช่จะตีปังปังปังนะจ๊ะ เราต้องตีมีจังหวะ อุลังอุตังเม โป้ง
สวย
Okay. Okay. Yeah.
เสียงแบบนี้เนี่ย ชาวแอสการ์ดปลื้มนะจ๊ะ
ยาคู
สตีฟ จ็อบส์ก็มานะจ๊ะ
โอ้ย ยาคู สตีฟจ็อบส์ก็มาเหรอครับท่าน
ใช่จ้า สตีฟ จ็อบส์นั้นเรียนอยู่สายวิทย์คณิต อยู่ชั้นม สี่โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ แฮ่ พวกท่านนั้นรู้ไหมว่าเรานั้นเกือบแย่ เพราะระเบิดนิวเคลียร์จากทางด้านขวา แต่เรานั้นโชคดีซะเหลือเกินนะจ๊ะ ที่เยเคอาสามารถกระโดดปัดไปได้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์ อี เอฟ แอล คัพไงเย้ เย้
ตลกเหลือเกินนะมึงอ่ะ
โหยหา ความรักความเมตตา
ยาคู
มึงที่ยาคูจังเลยไอ้เฮีย